ยักษ์เขียวสิ้นฤทธิ์แล้ว ต้องขอบคุณแรนดี้ ที่ทำให้ Los Santos กลับมาสงบสุขอีกครั้ง พวกเรารู้ดี ว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่คาดฝัน อาจจะเกิดขึ้นกับเมืองนี้ได้ มีผู้คนมากหน้าหลายตา ที่อาศัยอยู่ในเมืองนี้ เราเกิด เราอยู่ที่นี่ เราทำมาหากินในนี้ ถ้าเกิดสักวันเมืองนี้เป็นอะไรไปขึ้นมา เราก็จะไม่มีที่ให้อยู่ ไม่มีที่ให้ไป พวกเราพร้อมเสมอ และต่อกรกับภัยคุกคามที่ได้เข้ามาในเมืองนี้ เพื่อความผาสุกตลอดไปของบ้านเมือง เฮ้ยชาตินี้มันจะสูบบุหรี่ไปถึงเมื่อไหร่วะเนี่ย นี่มันสูบยันกลางค่ำกลางคืนมันก็ยังยืนสูบอยู่ตรงนั้นน่ะ ติดใจอะไรกับบุหรี่ม้วนนั้นนักหนาวะเนี่ย เลิกสูบสักที โอ้ย ใครมันส่งข้อความอะไรยักษ์เขียว ยักษ์เขียวมันทำไมส่งข้อความกลับไปหน่อยสิ ตอบกันมาด้วย อะไรอะยักษ์เขียวทำไม ยักษ์เขียวมันตายห่าไปแล้วไม่ใช่เหรออะไรนะแรนดี้มาไม่ได้ด้วยเหรอวันนี้ ชิบหายแล้วไหมล่ะ ชิบหายแล้วไหมล่ะ โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายโอ้โหเกือบไม่ทันนะเนี่ยลืมฉลองก็ลืมส่งเมสเสจมาทักไว้ ดีละ โอเค
2,000 years later.
โอเค โอ้ยดื่มจนหนักไปหน่อยแล้วมืดค่ำแล้วเฮ้ย อะไรวะนั่นน่ะ โอ้โห รถสปอร์ตใครมาจอดอยู่ตรงนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปที่ระลึกหน่อยนี่ อะไรที่งามหยดซะเหลือเกิน อะไรนะ มันยังไม่ตายหรอกเหรอ ข้ารู้แล้วแค่นั้นมันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาตายได้หรอก ยังไงก็เหอะ ในเวลาที่ข้าจะออกโรงเดี่ยวเลยใช่ไหมล่ะ มาดวลกับข้าเดี๋ยวนี้ไอ้ยักษ์เขียวเว้ย จะต้องพ่ายแพ้แน่นอนตัวเต็มใจไว้ด้วยล่ะอาจจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะในเวลาไปจัดการไอ้เจ้านั่นได้บางทีข้าจะต้อง
ข้าได้ยินว่าท่านต้องการความช่วยเหลืออะไรอยู่สักอย่าง
ไม่ได้ต้องการเลยไปไกลๆอยู่นี้เลย เอาล่ะแต่ฮอก ถ้าตรงนี้มันอ้อม โอ้อีกแล้ววะเนี่ย เจ๊โทษนะยักษ์เขียวที่ว่านั้นมัน เฮ้ยลุงโทษนะครับพอดีเห็นชายรูปร่างสูงกำยับ เฮ้ยโทษนะครับลุงไม่ทราบว่าเห็นชายรูปร่างสูงกำยำตัวเขียวๆหน่อยไหมครับคือเขา โอ้ยไม่ความร่วมมือเลยแต่ละคน เฮ้ย อะไรวะ ไม่ควรวิ่งไปมา โอ้โห บอกว่าโอ้โห นั่นไง ไอ้กลับมาดิกลับมาไอ้ยักษ์เขียว สู้กับข้าซะเดี๋ยวนี้ ถึงเวลาต้องพ่ายแพ้แล้วตายหาเลยเดี๋ยว อุ้ยเอา เป็นไรวะ เฮ้ยเป็นไรเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห อย่าไม่ดีโอ้โหนั่นไงนั่นไง ตายรู้แล้วไอ้นี่มันอึดมันทน โอ้โหเดี๋ยวไม่ใช่ เกือบหลบไม่ทัน กดอะไรนั่นโอ้ วิ่งหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวอย่ามาทำตัวป๊อดอย่างนี้สิอย่ามาทำ เฮ้ยไม่เอาอีกคันไม่เอาเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย จะมา มากอดกูอีกโอ้ยโอ้ หายแล้ว หายแล้วเอา โอเค ลืมสนิทไปเลย ว่าข้ามีชุดนี้อยู่ ในเวลายกที่สองกันแล้ว ไอ้เดอะฮอกไอ้ยักษ์เขียวไอ้ยักษ์เขียวป่ามาแต่ไกลเลยคิดจะไปไหนจะไปไหน อุ้ยอย่า ทำอะไรฮะไม่ดีเล่นกระโดดเป็นเด็กเล่นไปได้ ไป ตบเกียนแตก ต่อยพับในตบเกียนแตก เอ้ย เอ้ย เฮ้ยจบหรือยังวะ ทางแน่นิ่งไปแล้ว ก็ชนะสักที ชนะจนได้ ยักษ์เขียวตายไปแล้วและแน่นอนมันมีการฉลองอะไรเล็กๆน้อยๆ ไอรอนแมน ซัดไปกี่หลุมอะ ลุงมาบอก ยักษ์กระแถว เดี๋ยวมันต้องมีท่าเต้นท่าที่สองต้องท่านี้ ท่าอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เขาใช้วิชาลอยตัวมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ต้องเต้นฉลองไม่ใช่อันนี้ไว้ โอ้ ดูอ่ะเอาไปแต่ละอันโอ้ ไอ้รถแวนเป็นอะไรกันไปหมดแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ย ทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวไปชนเดี๋ยวชนโอ้ย เว้ย ข้าได้รับชัยชนะสักที ล้างแค้นสำเร็จแล้ว เท่านั้นยังไม่พอ Los Santos ก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติอีกครั้ง เสียงอะไรโอ้โหเฮ้ยยัง ไม่จบใช่ไหมเฮ้ยมาดิมาดิ ว่าแล้วมันสังหรณ์แปลกๆทำไมมันตายง่ายฮะ เอา จะเอาเลยใช่ไหมจะเอาเลยใช่ไหม ตายซะเดี๋ยวนี้ มาเมื่อไม่เป็นอะไรใช่ไหม เมื่อไม่เป็นอะไรใช่ไหมอึดนักใช่ไหมไล่เหยียบมันด้วยไอ้นี่แหละ ตาย ตายซะดีนี้ เป็นไง แรง ชิบหาย โอ้ช่วยด้วย อะไรอ่ะโอ้วิ่งตามไม่ทันโดเอ้ยวิ่งตามไม่ทัน โอ้ยวิ่งเพโอ้ทำอะไรได้ฮะ ทำอะไรไม่ โอ้ยอย่า ทืบลงใหญ่เลยเจ้าหู มาแต่เวลาสู้ไปยิงยิง ยิงยิง ปิวหมดโอ้ โอ้โอ้ย ใส่จะไม่ได้ผลเป็นวิธีนี้ โอ้ยไม่ได้ผลไว้วิธีนี้โอ้ยไปละไอ้เดี๋ยวห้อง มาทีนี้มีค่าจะได้สู้กับเจ้าอย่างถนัดสักทีกิมอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมไอ้ยักษ์เขียวยักษ์เขียวมึงอยู่ไหนฮะยักษ์เขียว มันหายไปอย่าง minimap เลยวะ ตะกี้มันจะมีไอ้จุดสีเขียวๆใหญ่ๆอยู่บน minimap มันหายไปแล้วแสดงว่าเฮ้ยมันตายไปแล้วนี่หว่าตายนี่ด้วยอะไรมันเป็นคอปเตอร์เหรอวะ โอ้ย อะไรวะไม่ได้เล่นสนุกนานกว่านี้สักหน่อยโอ้ดอกอุ้ยอะไรอะ อะไรมันบินผ่านวะ แค่นี้ก็จบละ กลับไปอยู่หลุมศพซะ ได้เอามาปนเปี้ยนกันรู้ไหม แค่นี้ภารกิจก็สำเร็จแล้วล่ะ เอาละกลับบ้านกัน เจ้ายักษ์เขียวนั้นตายแล้วใช่ไหม เฮ้ย โล่งอกไปสักทีเว้ย ในที่สุดชีวิตก็กลับมาสงบกันอีกครั้ง โอเคละก่อนที่จะทิ้งท้ายไป ข้าขอที่จะ อะไรกดเฮ้ยกด E เพื่อเล่นเทนนิสได้ด้วยเหรอ เฮ้ยจะบ้าเหรอ นี่มันอะไรวะเนี่ย มึงตีเทนนิสไม่ตีเลยทีเดียวหลุดโลกเลยเนี่ย เอาละ จะไป ไหนไม่เชื่อว่าจะมีอะไรหลายอย่างอ๋ออะไรวะเนี่ย อีดอกโอ้ยไม่เล่นแล้วเว้ย อะไรวะ อะไรเฮ้ยมึงทำอะไร กูงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาเจ๊ เอา แต่ละคนวิ่งหนีบอกว่า โอ้ยตาย แต่ละอย่างโอ้ย มากอดกันหน่อย มากอดกัน อะไรมันเอา จิมมี่จะลงไปนอนทำไมเรา เฮ้ยมึงล้อเล่นใช่ไหมเนี่ยพอกขับรถได้ด้วยอะไรเฮ้ยอะไร เอาเข้าไปเฮ้ยมาโอ้เมื่อเฮียอยากแสดงความรักกันมากอดกับผมหน่อยเนาะบัว ดู โคตรจ้าบเลย อะไรกันโอ้ของแค่นี้ง่ายมากโอ้โหบิสูให้ดูยักษ์เขียวตีกอบลงแน่นอน เมื่อกี้มันอะไร โอ้เอาใหม่ก็ได้เอา มึง อะไรวะเนี่ย เอาสักแก้วหนึ่งอ่ะ เอาสัก แก้วหลุดหายกันไปดิวะ โอ้โหไฮเทคมากเลยมึงมีโทรศัพท์มือถือมึงด้วยโอ้โห ดูลอยซะด้วย มีแต่หน้าเดียวหรือไงวะเนี่ย เฮ้ยถ้ากดอีค้างมันหยิบเรือเหาะได้ด้วยวะ มันจะโอ้ my god อะไรอยู่ตะกี้ โอ้ย จิมี่มึงเล่นอะไรวะ
What's up, bro? Hey!
อะไร เอาให้อาหารแล้วโอ้โหขอบคุณมากเฮ้ย ไอ้เหี้ย